สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ ช่องอัมพรiceland Channel ค่ะ วันนี้จะพามาบ้านนอกเมืองนะคะ บ้านซัมเมอร์ค่ะ ปอกเน็ตค่ะ นี่ป้ายปอกเน็ตนะคะ ปอกเน็ต เดี๋ยวตามไปดูเลยนะคะ ตามไปดูเลยวันนี้ลมแรงมากนะคะ หนาวมากด้วยค่ะ ลมแรงและหนาวเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ตามไปดูเลยค่ะ ค่ะบ้านซัมเมอร์มาบ้านซัมเมอร์ค่ะ ดูนะคะ โอ้โห ต้นไม้ โอ้ ทางนู้นก็บ้านซัมเมอร์ มีม้า เลี้ยงม้า เลี้ยงแกะนะคะ บ้านนั้นเขาเลี้ยงแกะ เสียงนกเสียงกาทำธรรมชาตินั้นเนี่ย เหมือนบ้านเราที่ไทยเลยค่ะ แต่ที่นี่ประเทศไอซ์แลนด์ปลูกไม่ได้นะคะ ปลูกมันหนาว ปลูกได้แต่ต้นไม้ยืนต้นปลูกหญ้า โอ้ยจะเดินไปถึงม้าหรือเปล่าเนี่ย ม้าเลี้ยงม้า ม้าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าใครเลี้ยงได้อุ้ยตัวเป็นล้านนะคะ เราจะมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ ม้าที่ไอซ์แลนด์เยอะมากค่ะ ทางนู้นก็เนิน เดือนหน้านู้นเราจะมาเก็บเห็ดนะเนี่ย เดือนนี้ไม่มีเห็ดค่ะ ม้าอยู่ไกลมากนะคะ เราไม่ได้ไปถึงนะคะ อยู่แค่นี้ค่ะ ถ่ายรอบๆให้ดูนะคะ ทรายทะเล เกรดเขาเกรดดินให้ดี ทางโน้นก็ภูเขา ภูเขานะคะ เราจะกลับแล้วนะคะเพราะลมมันแรงมากเลยค่ะ เดินมาถ่ายให้ดู ธรรมชาติ นอกเมืองไอซ์แลนด์ประเทศเหนือ หนาวสุดๆเลยค่ะหนาวจริงๆอุ้ยลมแรงค่ะ ลมแรงมากเลยนะคะ ค่ะ ลมแรงมากนะคะ ขอจบคลิปก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้อัมพรด้วยนะคะ กด subscribe ด้วยค่ะ อัมพร Iceland Channel ค่ะ ขอจบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้ดูคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ